สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งงานที่สนามคอสิบสี่นะครับ คันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นตัวยกสูง คันนี้เกือบล้านเลย แอร์หลังด้วยครับ สี่ประตู นะครับ ก็ลูกค้าก็เอามาโหลดเตี้ยนะครับ ลูกค้าคันนี้ก็ทำกับเราตั้งแต่ออกศูนย์เลย วันนี้ก็มาส่งเวลาให้ลูกค้าประมาณนี้ครับ เครื่องเดิมไล่ข้างนะครับ ผลิตภัณฑ์โตเกียวเต็มระบบนะครับ ทั้งหัวฉีด ทั้งปั๊ม ทั้งแคม ทั้งทุกอย่างนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเดิมไล่ข้าง เทอร์โบก็ลูกค้าก็ จัดหามาเองครับ ก็หม้อน้ำก็ใหญ่ๆ ตลาดตลาด คันนี้ลูกค้ามาแก้น้ำดันด้วยนะครับ แก้น้ำดันรถบูทเยอะนะแล้วก็แก้น้ำดัน เดี๋ยวก็ไปดูในคลิปนะครับ บูทเท่าไหร่นะครับม้วนเกประมาณนั้น นี่ก็เบรกโตนะครับ เบรกโตเหมือนเดิมนะครับ ล้อใส่อะแดปเตอร์ด้วย ลูกค้าแปลงหน้ามิวมาแล้ว เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างครับ มีอะไรบ้าง ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ภายในเดิมนะครับ กล่องหลักนะครับ กล่องหลักก็กล่องหลักเดิมนะครับ เปิดไฟฮะ กล่องหลักเดิมพ่วงด้วยกล่อง อี ซี ยู Deadline นะครับ จูนแบงค์ บ้านนานะครับ ประมาณนั้นนะครับ เกียร์เดิม อันนี้เกียร์เดิม ครับ นี่ก็นะครับ ภายใน นะครับ ก็ นะครับ ประมาณนี้ครับ บอร์ดเดิมอะไรเดิมครับ แอร์หลังด้วยเป็นไง เดี๋ยวว่า แอร์หลังน่าจะมีแค่ตัวยกสูงนะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ รถหนักๆนี่ เบรกหลังนะครับ เบรกเดิม เบรกเดิมจานตัวโตนะครับ ช่วงล่างก็รัดแหนบ ก็ออกมาหนึ่งเจ็ดละ วิ่งเสร็จเราก็ส่งสภาพนี้เลยนะครับ ไม่ต้องหลอกลวงลูกค้า ไม่ต้องรื้ออะไรครับ ก็วิ่งแม่งอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าวิ่งท่าไหนวิ่งท่านั้นครับ ไม่มีหลอกลวงครับ ไม่มีกลับไปถอดของนะครับ ส่งงานได้เลยครับ ลูกค้าจะให้กลับมาส่งเวลาอีกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็วิ่งท่าเดิม ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับ คันนี้ลูกค้านครสวรรค์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใครก็เตี้ยนๆก็ไปดันตูดดูได้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ